ง หนูจะไม่ไหวแล้วใช่ไหมลูก หนูอายุเยอะมากแล้ว แล้วก็ หนูเหนื่อยมากแล้วใช่ไหมลูก หนูจะไปวันนี้บ่ลูก ขอให้หนูไปดาวหมา ถ้าหนูไปวันนี้ ก็ขอให้หนูไปอย่าง ไม่ทรมานนะลูกนะ หนูเป็นหมาแสนรู้แล้วก็ อยู่ในใจแม่ตลอดไปนะลูกเด้อ ให้แม่จุ๊บหน่อย คุณยายแก่มากแล้ว แล้วก็ อายุยืนมากแล้วด้วย ตัวก็แข็งลุกไม่ได้แล้วนะเนี่ย ตัวเริ่มแข็งเริ่มนอนแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ พยายามลุก นางจะไปแหละ ดูทางดูตานาง แต่นางยังรับรู้อยู่ ชาติหน้าขอให้หนูเกิดเป็นคนด้วยลูกเด้อ ไม่ต้องชาติหน้าหรอกชาตินี้แหละ ขอให้หนูเกิดเป็นคนลูก